สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะจ๊ะ ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระนะคะมาให้เลือกชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ โอเคนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะจ๊ะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามนะจ๊ะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่สามหกห้าจ้า